สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่นะคะ โอ้ FC ทุกท่าน <laughs> เมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะคะ ก็ดูภาพบรรยากาศยามเช้า โอ้นะท้องฟ้าค่ะ ยังอึมครึมอยู่ นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าต้นไม้ก็ได้รับน้ำกันแบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งที่ เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะค่ะ สดชื่น ไปเดี๋ยวเราไปเปิดร้านกัน อันนี้ก็เมื่อวานนี้ลุงช่างก็ได้ต่อเติมห้องน้องโอมนะคะ นี่นะคะ ก็ปูเขาเรียกว่าปูแผ่นซีเมนต์ นะคะ เรียบร้อยเนาะนะคะ ต้นไม้เรา เนี่ยต้นไม้ริมรั้วนะคะ บ้านลุงช่างก็ได้ น้ำนะคะ ฝนนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ รถใครมา รถใครมาเนี่ยไหนเจ้าตัวเขาอยู่ไหนนี่ ป๊าด ในที่สุด มาจนได้ FC โอ้โหนี่ทะเบียนรถนี้นะ3064ทะเบียนสุรินทร์นะเนี่ย โอ้โหเรามองมาแต่ไกลแล้วว่าอู้ใครมาเนี่ย ใช่ยายสมรหรือเปล่า ไหนอยู่ซิเลอร์นี่เนี่ย ปูเจอปูเอาปูตัวหนึ่งเอาเดินไปเดินไป ไปไปไป FC ไม่รู้ใครมาเอ้าเสียงใครนี่ โอ้โห <laughs> ดูป๊าด มาจนได้เลย ฮะ
สวย
เดี๋ยว มีเงินเยอะไง
นี่
มีเงินเยอะหาไหนบอกไม่มีค่าน้ำมันมาไง
โอ้ย ก็ไม่มีก็หาเอาตัวเนาะ
เหรอ
โอ้
ไม่คอยเดินมาก็บอกเอ๊ะรถใครเหมือนรถใหญ่สมรแท้
เออ
โอ้โหมาดูเลขทะเบียนเสือ
จำรถได้ใช่ไหม
ใช่ไหม ให้เสือยืนยันเสือบอกว่าใช่
อ่า
บอกว่ามีเงินเติมน้ำมันเยอะมากเลยที่เดินทางมาเนี่ย โอ้โหแล้วมาถึงกี่โมงกี่ยามนี่
มาถึง ถ้าฝนไม่ตกมาถึงแต่เมื่อคืนแล้ว
เหรอ
มาถึงที่นี่ประมาณ3 ทุ่มถ้าฝนไม่ตกนี่ฝนมันตกตลอดทาง
โอ้โหนี่มานี่ใครรู้ไหมเนี่ย
มาที่นี่เหรอ
เออ
ไม่มีใครรู้
นั่นเห็นไหมยายสมรเอาแล้ว
ก็บอกว่ามาเซอร์ไพรส์ก็บอกว่ามาเซอร์ไพรส์
โอ้โห
มาเซอร์ไพรส์จริงๆ
เซอร์ไพรส์จริงๆเลยช่องนี้
FC ถามก็ไม่บอกว่าจะไปไหนยายจะไปไหน
เออ
ก็บอกว่าจะมาเซอร์ไพรส์บอกว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าจะไปไหน กลัวถ้าบอกปุ๊บ FC ก็ต้องมาดูช่องแล้ว
เพิ่งพูดกับพี่ณวัฒน์เมื่อวานเอง
ถ้าบอกปุ๊บเดี๋ยว FC ก็มาบอกคอมเมนต์บอกว่ายายสมรกำลังเดินทางมานะอะไรประมาณนี้
โอ้โฮ
ก็เลยบอกว่าไปดูเอาในคลิปบอกว่าเดี๋ยวไปดูเอาตอนไปถึงเลยว่าอย่างเงี้ย
อื้อฮือมาจนได้นะดูพี่น้อง
ไม่ได้
อาแล้วได้พักตรงไหนบ้างยังนี่
ตอนนี้เหรอ
เออได้พักตรงไหน
อ๋อพักมาตลอดทางแล้ว
นั่นพูดถึงว่าขับมาตลอดทางแล้วได้จอดแวะพักไหม
ใช่ โอ้พักสิ
อืม
พักมาทั้งคืนแล้วนอนมาทั้งคืนแล้วนอนแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง
<laughs> มาจนได้พี่น้องตกใจแล้วเนี่ย
โอ้ ก็คิดถึงทุกคนเนาะ ดีใจนะวันนั้นอ่ะโอ้โหดีใจมากๆเลย
อืม
ดีใจนะ ได้กลับมา
อันนี้มาอยู่กี่วันนี่
2-3 วันก็กลับแล้ว
โอ้2-3วันก็กลับแล้ว
ก็รับศาลาเสร็จหลังจากรับศาลานี่แหละมารับศาลา
โอ้ อ๋อมารับศาลา
มาด้วยกันนี่แหละมา
โอ
ก็มารอ้รับศาลาเหมือนทุกคนนี่แหละ
โอ้โฮนี่นะคะ
นี่
มารับศาลา
ใจถึงก็เห็นว่าศาลาจะมาใช่ไหมก็เลย
อืมใช่ๆ
มาอู้ศาลามาแล้ว
วันนี้วันที่21เนาะ
พรุ่งนี้8 โมงน่าจะมาถึง
นั่นน่ะเห็นไหม
นานเห็นไหมก็รู้อีก
ยายสมรคาดการณ์ไว้ เรียบร้อยเลยนะ
เห็นบอกว่า8 โมงจะมาถึงศาลานะ ไม่แน่ใจนะได้ยินข่าวนะ
<laughs>
อันนี้ข่าวนอกหรือข่าวในไม่รู้แต่ได้ยินข่าวว่า
เออๆ อืมๆ
น่าจะมาถึง8 โมงกว่าๆว่า
โอ้โฮมาแบบพายุเลยนะเนี่ย
มากับฝนไม่ใช่มากับฝน
<laughs>
มากับฝนเลยค่ะ
เออพายุฝนไง
ใช่
พายุฝน
มากับฝนเลย
ฝนลมโชย
มากับฝนเลยนะนี่
เออโอ้เนาะ
โอ้โหก็
แต่ว่าก็ดีนะต้นไม้ก็ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลย วันนี้
วันนี้เจอแอน
อืม
คนที่ เท่าไหร่
คนที่5หรือเปล่า
ไม่
อ้าวยังตอนนั้นยังไม่เจอใครเหร
เจ
อย่าชิ
อย่าชีคนแรก
อ๋อคนแรก
แล้วก็เจอเสือคนที่สองคน้ที่สามก็ป้าไทยบ้าน
เสือล่ะ โอ จ้ะ
ก็คนที่สี่ก็หนูนี่แหละ
เออ อาไปรับพระหรือยัง
ยังเลยค่ะยัง
เออปางชนะมาร
เหรอยัง
เออนี่นะสวยมากเลยนะ
ก็ มาตรงนี้ก่อนไง
นะ
ก็มาตรงนี้เลย
ไหว้ปู่ยัง
ไหว้แล้วค่ะ
เอออา
คุณปัวชมพูมาถึงแล้วนะคะ
<chuckles> อะโอเค
อ้าวแม่ดามา
เดี๋ยวๆๆอะไรอะไรอะไร
ฮะ แม่ดามาทำไมอ่ะ
อะไร
โอ้
<chuckles> เดี๋ยว
ยดีใจจังเลย
เดี๋ยวดูฟันเพิ่นก่อนดูฟันเพิ่นก่อน
ดารา
ดูฟันเพิ่นก่อน
เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าพี่สมรอยู่กับหน้าปกย่าซีบอกเลยว่าอยู่หน้าปก
ใช่ใช่ค่ะ
อ้าวแม่ดาก็ว่าเอ้าพี่สมรเอาย่าซีไปขึ้นหน้าปกตอนไหน
ฟันสวยจัง โอ้โหมีผู้ใหญ่ใจดีให้เงินค่าฟันตั้ง 17,000
อย่าหลอกให้ยิ้มเลยอย่าหลอกให้ยิ้มเลย
แม่พรใช่ไหม
ค่ะ
ยายดูอยู่นะแม่พรให้เงินค่าฟัน
นั่นแฟนคลับตัวยงแฟนคลับตัวยง
โอ้ดีใจดีใจดูทุกช่อง
เดี๋ยว
เออแฟนคลับตัวยงเลย
แหละก็บอกว่าดูทุกช่อง
ไม่คิดว่าตัวจริงจะยืนอยู่
อืม
ดูไม่ได้ว่าดูแค่ช่อ้งดูให้ทุก
ตรงนี
อ๋อเห็นย่าที่ขึ้นภาพแล้วปกใช่ไหม
ช่อง
จ้าเห็นภาพหน้าปกของย่าซีบอกว่าคู่กับพี่สมรโอ้
โอ้โฮ เออๆๆ
โอ้
อืม
คิดถึงคิดถึงคิดถึ
ยคิดถึงคิดถึงอ่ะโอเค
ง
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนนี้จะมา
โอเค เห็นไหม
อ่ะจริงจริง
ตั้งตั้งตั้งไว้ไหม
ก็คิดว่า
เห็นไหม เห็น
เออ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 
พี่สมรแอบเอาย่าอาชีพไปขึ้นหน้าปกด้วย
เออตั้ง
เออ เหรอโอ้โหแอบยังไง
อืมเอาเพื่อนกันเจอกันทำไงเพื่อนกันเจอกันทำไมเอาทำไง
ทำไมจริงจริงจริง โอ้ย
เออเอ้ย
เห็นไหมนั่นนะกล้องนั้นเห็นไหมนะกล้องนั้นน่ะ
คิดถึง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 
เห็น
คิดถึง
โอ้โหดู FC
คิดถึง
ดู
ดีใจไหม
แม่ดาค่อยเห็นเจ้า
โอ้โห วินาทีเจอหน้ากัน
ไปกับ พ่อพื้นไปทำฟันค่อยกระดูหมด
เดี๋ยวยายสมอนอย่าน้ำตาไหลไม่เอานะน้ำตาไหลแบบ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ไหลเนาะดีใจดีใจ
ดีใจนะ
ค่อยเห็นเจ้านั่งไปกับพ่อพื้นไปทำฟันค่อยก็ดู
ค่ะ
อืม
แล้วก็เจ้า พิรวันเอาเงินมามอบให้17,000ค่อยก็ดู
ค่ะค่ะ ก็ต้องขอบคุณ
จ้ะ
ดีใจ
คุณแม่อำพร
อืม
แม่อภร
เนาะ ที่จะมอบความมั่นใจแล้วก็มอบอะไรนะหลายๆอย่างคือชีวิตของเราถ้าไม่มีฟันขาดฟันแล้วมัน
ก็ นี่ค่ะ ดู
อืม
ชีวิตเรา
ดูให้ทุกช่องดูให้ทุกคนอ่ะ
ลำบากนะถ้าไม่มีฟันกินอาหารน่ะ
ดูแอนก็ดู
อ่ะ
ทุกคลิป
อ่ะดูตอนไหนดูตอนไหน
ดู คลิป
ดูตอนไหนบอกมา
โอ้ย จะให้ไล่ทุกคลิปเลยเหรอ ดู
นะ
ตลอด ดูให้ทุกนี่
นะคะ
ปกมา
นะคะ
สำหรับคลิปนี้
นี
อุ้ย
นะคะก็ขอ
่
ทำไมหนูสวยจังอ่ะ
จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่
นี่ค่ะ
เอ้าห
ะ
นูสวยคนเดียวเหรอ้แล้ว
โอ ย
เอาก็
ยายล่ะ ถ่ายให้ยายหน่อย
นี่นะ FC มาถึง
พี่สมร
ให้ยายกลับ
แล้ว นี่แหละ
มาตอนไหนมาถึงตอนไหนทำไมมาถึง
มาถึงตอนเช้า
บิ๊กเซอร์ไพรส์
แต่เช้าจังเลย
นี่แหละ
บิ๊กเซอร์ไพรส์ช่องใหญ่กลับ้มา
โอ ปึ๊บโอ้โอ้
อุ้ยกล้องหนูไม่สวย
สวยสวย สวย
ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย
ถ่ายแล้วค่ะสวยมากเลยโอ
ทำหน้า
้
เดี๋ยวพี่จะมอนทำหน้า
ฮะ เดี๋ยว
โอ้โห
ขนาดนี้เลยเหรอแอน โอ้โห
อุ้ยกลับมาไม่ยอมบอก
ไม่บอกให้เลย
สบายจริง
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวนะ
เซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์มากๆ
ถ้าใคร
ๆสบาย
เลย
บางคนมานะจะตะลึงแน่นอนเดี๋ยวดู
มาก สบาย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ดูใครมาเอ่ยดูใคร